แกะสูตรความสำเร็จของปลา iberry เจ้าแม่อาณาจักร iberry กรุ๊ปผู้กุมตลาดร้านอาหารพรีเมียม ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้อย่างประสบความสำเร็จ จากหนังสือ ปลาสบการณ์จริง ปลา iberry โดยนิ้วกลม เรามาเจาะลึกเส้นทางความสำเร็จของปลา iberry จากเด็กหญิงอัจฉรา สู่เจ้าแม่อาณาจักรอาหารพันล้าน หนังสือปลาสบการณ์จริง ปลา iberry เล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวความสำเร็จทางธุรกิจ แต่เป็นการถอดรหัส วัตถุดิบสำคัญ ที่ประกอบสร้างหญิงสาวผู้มีทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าหาญในการสร้างแบรนด์ iberry กรุ๊ปจนกลายเป็นเครือร้านอาหารชั้นนำของไทย ไอศครีม iberry ร้านกับข้าวกับปลา ร้านรสนิยม ร้านทองสมิทธ์ร้านโรงสีโภชนา และอีกมากมาย หนังสือจะพาคุณสำรวจเบื้องหลังแนวคิด วิสัยทัศน์ และองค์ประกอบสำคัญ ที่ช่วยผลักดันให้ธุรกิจแตกต่าง และเติบโตตั้งแต่การสั่งสมรสนิยมด้านศิลปะ และการตกแต่งภายใน ไปจนถึงการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และการบริหารอย่างชาญฉลาด มากกว่าการเล่าถึงความสำเร็จ หนังสือยังเปิดเผย บทเรียนจากความล้มเหลวที่ปลา iberry ต้องฝ่าฟัน ผ่านปลายปากกาของนิ้วกลม นักเขียนชื่อดังที่ถ่ายทอดเรื่องราวอย่างเข้มข้น และลึกซึ้ง อ่านแล้วจะได้แรงบันดาลใจในการสร้างงานแห่งความสุข ที่ไม่เพียงเติมเต็มชีวิตตัวเอง แต่ยังส่งต่อคุณค่าให้กับผู้อื่น หากคุณกำลังมองหาแนวคิดใหม่ๆ ในการพัฒนาตัวเองและธุรกิจ หนังสือเล่มนี้คือหนึ่งในวัตถุดิบสำคัญที่คุณไม่ควรพลาด